สวัสดีชาว Hardcore Gamer นะฮะ กลับมาที่โปรเจกต์ Limbo นะครับผมเด็กน้อยเควินนะฮะ ติดอยู่ในโลกแห่ง โลกอะไรวะเนี่ย โลกส่วนตัวนะฮะ <laughs> นะฮะ นะครับผมซึ่งมาเรามาถึงจุดตรงนี้แล้วนะจาก part ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังติดปัญหาอยู่นะครับ ว่าเราจะขึ้นไปยังไงนะฮะคือข้างบนมีหนามด้วยนะครับผม จากตรงนี้นะฮะ เนี่ย โอ้ baby โอ้ดึงได้นะครับขึ้นมานะฮะ ตอนนี้ก็เป็นสวิตช์นะฮะ เจอได้ปะ no no บุ้ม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  there it is เขาต้องลาก the box มานะฮะให้เควินเขาลากมาตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะได้บรรลุขึ้นไปข้างบนนะฮะเดี๋ยวนะฮะวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปดึงนะครับ ปีนไปนะฮะโอเค นะครับ ปึ๊บแล้วก็ลงไปนะฮะกดสวิตช์นะฮะแล้วก็รีบขึ้นบันไดด้วยความเร็วสูงประมาณ200 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงนะครับผม ไปแล้ว แล้วก็รอกล่องขึ้นมานะฮะ นะฮะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว จากนั้นพอกล่องขึ้นไปแล้วก็เตรียมกระโดดเกาะบันไดนะฮะตามสเต็ปนะครับผม เฮ้ยเอ้ยกดผิดกดผิด เกาะแล้วนะเควินก็บรรลุทันทีนะครับผมเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะตอนนี้ก็จะมีกล่อง เน่าๆนะฮะมีแมลงวันตอมด้วยนะครับอาจจะใส่ ซากศพของใครไว้สักคนหนึ่งนะฮะ เฮ้ยอ้าวมันตามน้ำก็ตามขึ้นมาข้างบนด้วยวะอุ้ยโหลด เอ้ยเฮีย ดึงมามั่วๆเอาจบอีกไอ้สัส โอ้ดึงมาไม่มั่วแม่งโคตรฟุกเลยอะ อะไรสไลเดอร์สไลด์หนอนแอว สไลด์ลงน้ำไอ้สัตว์เท่เกิน เฮ้ยอัพปะพี่ เอาเขาไม่ไล่เดอร์เอาถูกเลยเว้ย เล่นมั่วๆเกมนี้เล่นมั่วๆก็ผ่านแล้วโอ้โหไม่ต้องใช้สติปัญญาเลยเนี่ย ในน้ำมันลอยขึ้นมาอีกแล้วเอาชิบหายแล้วเลยยำแล้วมึง นู อ้าวเฮ้ยลูกโป่ง ลูกโป่งติดทำไม ลอยขึ้นมา คือเฮียอะไรวะเนี่ย อะไรวะถุงยางเหรอ แล้วไงต่อเนี่ย น้ำท่วม no พอแล้วหยุดแค่นั้นพอแล้ว สัตว์มึงยังไม่หยุดเด็กเหรอโอ้โหมึงจะขึ้นมาเรื่อยๆทำไมวะ ก็มาบูบุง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  ตายอนาถนะครับ and บุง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  มาแล้วต้อง พยายามนะครับใช้ไป ลูกโป่งให้เป็นประโยชน์นะฮะ หรือเปล่า ทำอะไรได้วะ เฮ้ย เอา อ๋อพระเจ้าโจ๊กแม่งโคตรล็อกเลย ดึงมาดีๆเอ้า โด ผู้โด มันก็อ๋อบรรลุแล้วนะตอนน้ำขึ้นมามันจะมีกระเด้งขึ้นมาฮะพอมาเด้งปุ๊บเราก็ปิดปึกเลยไงโอ้โหฉลาดนะเนี่ยเด็กฉลาดชาติเจริญเลยไง ไม่ไหว เด้งเลยลูกเด้งเลยลูก ปุ๊บ เสร็จกูอะไรหนู ดึงลูกบอลมาเนี่ย เอ้าแล้วกูจะเอาลูกบอลไปไหนเนี่ย ไม่ no อ้าว fuck จะให้กูดึงลูกโป่งไปไหนเนี่ยลูกโป่งมันขึ้นไม้ได้ป่าวะ ไม่แน่มันอาจจะลุกไม้ขึ้นมาก็ได้สู่ความบรรลุ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่ แล้วก็ดันไปฮะ ดึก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 โอเคหยุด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 โอเค โอเคแล้วกูก็ขึ้นลูกบอลไม่ได้นะ <laughs> มึงเอามือกระโดดจิ้มลูกบอลทำไมวะ ปะโถเอ้ย เซ็ง นี่ อ๋อรู้แล้วนี่ไงอ่ะมันมาตรงนี้พอโอเคลงมาแล้วเราก็ไปขึ้นได้เลยจากนั้นมันก็จะลอยมาติดข้างบนเองครับเราสามารถเหยียบได้นะฮะ หรือเปล่าวะมันจะลอยขึ้นมาวะ ขนาดนั้นคงขึ้นมาไม่ได้หรอกมั้ง นานติดดิก จะเลินแล้วมึงไอ้เด็กสัตว์ แม่งเอ้ยกูลงน้ำตายไปได้วะ ชีวิตมึงตายดิ ตาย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  เครียดว่ะแม่งเอ้ย ไอ้มาริโอเนโกะแม่งเครียดอีกแบบนึงไอ้ Limbo แม่งก็เครียดอีกแบบนึงเครียดแบบหาทางเคลียร์ไม่ได้ พระเจ้าโจ๊ก แม่งโคตรล็อกเลยสัตว์ เดี๋ยวนะ อีเหี้ย เออ ลูกกูต้องลากออกไปไกลขนาดนั้นใครจะไปลากทันว่าไกลขนาดนั้น มึงจะบ้าเหรอ โอ้ใครกูต้องไปเปิด YouTube ดูแล้วเนี่ยลองให้มันกระเด็นขึ้นมานี่จะเป็นไงวะ เพราะวันนี้กูคงเคลียร์ไม่ได้แน่เลยเนี่ย อีสัตว์ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว We are bitches เอ้า ติดสัตว์ เอ้าเอ้ย จริงด้วยจอร์จ พระเจ้า พระเจ้าโจ๊กแมงโคตรร็อก มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เฮ้ยสวิตช์สวิตช์สวิตช์ ไม่ได้นะครับเราเจอสวิตช์ที่ไหนเราต้องไปกดทันทีนะฮะ แบบนี้นะครับ มันน้ำขึ้นอีกแล้วเนี่ยทำไมกูต้องเจอน้ำด้วยวะเอาไอ้สัส เหี้ยมึงรีบโดดเหรอ บอกแล้วโอ้โหเควินยังไม่ไหว คนเล่นกับเควินมันคนละคนกันนะครับเห็นได้ว่าเควินมันโง่กว่านะฮะ เดี๋ยวนะฮะ นะฮะโดดมาเควินนะฮะแล้วก็ไปกดสวิตช์เพื่อให้น้ำมาสลับที่กันนะฮะอ้าวไม่ใช่เหรอวะ ป้ายอะป้ายคอนเสิร์ตนะฮะ เฮ้ย อะไรวะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ เฮีย เฮียบีมีโดนได้ไงวะ ก็กูไปเอาคนตูดพ่องติด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อเอ้ยตอนน้ำลดเราต้องไปขยับกล่องหรือเปล่าวะเพื่อความบรรลุแน่เลยแม่งเอ้ย โอเคลงมานะฮะ โอเคน้ำลดนะฮะน้ำลดต่อผุดนะครับ อ่ะพี่นี่มันน้ำเพิ่มนี่หว่า เอาใหม่ดิ ลงไปก็ตายอยู่ดีนี่หว่า พระเจ้าหรือว่าเราต้องไปทางบน ลากกล่องมาได้วะ มานี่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  เฮีย อึ๊บ อาจารย์เฮ้ย เอาอะไรวะ เฮ้ย กล่องมันก็ลอย กล่องแค่นั้นมันจะไปลอยได้ไงวะมึงจะบ้าปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกูรู้แล้วอ๋อสวิตช์มันต้องใช้สลับกันนะฮะเพื่อความ คุ้มค่านะฮะแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่ละ มันต้องเอาสวิตช์น้ำนี่ลงดิ เราก็รีบไปทันใดตื้อตื้อตื้อ ใช่ป่าวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะผมเล่นตาม step นะฮะ step เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ บรรลุโอ้โหสุดยอดแล้วพระเจ้าโจ๊ก อ่ะมันปิดแล้วนะฮะฉะนั้นน้ำก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับดึงกลับมานะฮะ น้ำก็จะสูงขึ้นทันใดนะฮะนี่เป็นไงอ่ะโอ้โหเอ้าไอ้สัส อีเหี้ย อีเหี้ย ทำไมตายวะ ไอ้สัส อ้าวกล่องน้ำขึ้นมาใหม่แล้ว เราไม่ต้องไปสูญเสียเวลาทำใหม่นะฮะ พอดินแดนใน ดินแดนในเกม Limbo นั้นอ้าวไอ้สัตว์เหี้ย อะไรทั้งหนาวะเนี่ย โอ้ มึงโดดเร็วๆไม่ได้อะมึงจะตายโดดลงเร็วๆเอามึงจะเกาะทำไมเนี่ยเอาไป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  กดใหม่นะฮะ ให้น้ำเข้ามานะฮะ แบ่งน้ำกันใช้นะครับ